สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังแฟนรายการที่เคารพรักทุกทุกท่านครับพบกันมื้อนี้ในช่วงบ่ายของวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับช่วงนี้นะครับถือว่าเป็นข่าวใหญ่ข่าวดังนะครับก็เนื่องมาจากสถานการณ์แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นที่ประเทศเมียนมานะครับได้ส่งผลกระทบถึงประเทศไทยเฮานะครับก็ขอแสดงความเสียใจครับผู้สูญเสียทุกคนนะครับแล้วก็เอาใจช่วยนะครับสำหรับ ทีมกู้ภัย นะครับที่ที่ค้นหาผู้รอดชีวิตต่อไปนะครับในหลายพื้นที่นะครับก็เกิดความเสียหายกันเป็นบริเวณกว้างนะครับก็พี่น้องบ้านเฮาก็ ถือว่า ตื่นตระหนกตกใจกันพอสมควรเนาะนะครับจะได้ก็ตามนะครับเมื่อนี้นะครับก็มีเหตุการณ์เกี่ยวกับดินฟ้าอากาศที่จะต้องเฝ้าจับตานะครับก็เนื่องมาจากคาดว่าจะเกิดพายุฤดูร้อนนะครับหรือว่าพายุฝนฟ้าคะนองที่ทางอุตุเองได้ออกประกาศแจ้งเตือนไปนะครับในวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ มีนาคมนี่นะครับ ตามข้อมูลนะครับก็จะเห็นว่านะครับสาเหตุหลักๆเลยนะครับสาเหตุหลักที่เฮ็ดให้ให้เกิดพายุฤดูร้อนในช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า สามสิบ นี้นะครับก็เนื่องมาจากความกดอากาศสูงนะครับหรือว่ามวลอากาศเย็นนะครับที่จากประเทศจีนเนาะนะครับที่มีกำลังปานกลางนะครับจะพัดเข้ามาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ขยับเข้ามาแผ่นดินชั้นในนะครับถือว่านะครับอากาศที่ร้อนอบอ้าวอยู่นะครับร้อนถึงร้อนจัดอยู่เมื่อวานรวมทั้งมื้อนี้นำเนี่ยนะครับ นะครับเฮ็ดให้มีโอกาสที่จะเกิดเป็นพายุฤดูร้อนได้ง่ายนะครับ จังหวัดต่างๆนะครับที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในภาคอีสานก่อนนะครับว่าจะเป็นนครพนมสกลนครนะครับไล่มานะครับบึงกาฬเองนะครับบางพื้นที่ด้านรอยต่อของนครพนมเนาะนะครับแล้วก็ทางจังหวัดกาฬสินธุ์มหาสารคามขอนแก่นเองนะครับอุดรธานีนะครับมาถึงชัยภูมินะครับมาสมาเนี่ยนะครับพื้นที่เหล่านี้นะครับเป็นแนวยาวลงมาเนี่ยนะครับ จากภาพดาวเทียมในช่วงนี้นะครับในขณะนี้นะครับก็จะเห็นว่าเริ่มมีกลุ่มเมฆเกิดขึ้นแล้วนะครับในพื้นที่ของจังหวัดสกลนครนะครับแล้วก็ทางด้านตะวันออกนะครับกลุ่มฝนก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับนี่ก็จะเห็นชัดขึ้นนะครับเรดาร์ตรวจอากาศขอนแก่นก็ตรวจพบกลุ่มฝนนะครับว่าจะเป็นทางสารคามร้อยเอ็ดนะครับขึ้นไปทาง ด้านตะวันออกนะครับแล้วก็ตอนบนก็จะเป็นแถวสกลนครนะครับกำลังเคลื่อนที่เข้าไปทาง นครพนมแล้วก็จังหวัดบึงกาฬทางตอนล่างนะครับ ในด้านของสกลนครนะครับก็จะเห็นเพิ่มเติมเข้ามาในพื้นที่นะครับชัดเจนขึ้นนะครับฝนกำลังเคลื่อนที่ไปทางด้านตะวันออกตะวันออกเฉียงเหนือนะครับฝนกลุ่มนี้นะครับก็คาดว่าจะมีความรุนแรงเพิ่มขึ้นนะครับไม่ว่าจะยังไม่ได้ปกคลุมพื้นที่ส่วนหลายของจังหวัดสกลนครแต่ก็มีแนวโน้มที่สิเกิดขึ้นต่อเนื่องแล้วก็เคลื่อนที่เข้าไปยังจังหวัดนครพนมเนาะนะครับ ตามการคาดการณ์แล้วมื้อนี้นะครับมื้อนี้ไปหามื้ออื่นนะครับคาดว่าจะมี พายุฤดูร้อนเกิดขึ้นนะครับโดยมีลักษณะของฝนฟ้าคะนองนะครับลมกระโชกแรงอาจจะมีลูกเห็บเกิดขึ้นได้นำนะครับ ส่วนพื้นที่ที่ยังบ่ทันมีฝนตกนะครับคาดว่าคืนนี้ก็จะมีมานะครับ นะครับแล้วก็เริ่มตั้งวันที่สามสิบนำนะครับส่วนช่วงกลางวันที่ ตอนนี้อาจจะมีฟ้าหลัวได้บ้างนะครับในบางพื้นที่เนาะนะครับอุณหภูมิสูงสุด สามสิบหกถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียสต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสครับก็พี่น้องบ้านเฮาดูแลสุขภาพและระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและอาจเกิดฟ้าผ่าขึ้นมาได้นะครับ ครับท้ายนี้นะครับก็ขอให้พี่น้องบ้านเฮานะครับสุขทุกคนเนาะนะครับได้ติดตามข่าวพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิดนะครับอย่าหลงเชื่อข่าวลวง fake news นะครับหรือว่าข่าวปลอมต่างๆนะครับ ต้องติดตามนะครับอัปเดตสถานการณ์ภัยพิบัติทางธรรมชาติเนาะนะครับบางอย่างมันก็บ่สามารถที่สิ รับมือหรือว่า ป้องกันบ่ให้มันเกิดขึ้นได้แต่ว่าเราก็สามารถที่จะผ่อนหนักเป็นเบาได้เนาะนะครับก็เอาใจช่วยนะครับ กับ สถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในช่วงนี้นะครับให้พี่น้องประชาชนบ้านเฮานะครับสุขทุกคนนะครับ ปลอดภัยนะครับกันทุกคนนะครับในการอากาศมื้อนี้ก็คงจะมีเพียงแค่นี้ก่อนพบกันใหม่มื้ออื่นนะครับสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน